สัมภาษณ์นะคะ อาจารย์ษัษฐรัมย์กันก่อนเลยดีกว่า ว่าตกลงมันยังไง
ครับ
เพราะว่าเราก็จะสับสนนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าเพิ่งเลือกกันไปปลายปีที่แล้ว แล้วจู่ๆมีข่าวนี้ได้ยังไงนะคะ
อืม
ถ้าอาจารย์พร้อมแล้วอยู่ในสายทีมงานแจ้งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ษัษฐรัมย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก็ทราบว่าอาจารย์และคณะเนี่ยที่ชนะการเลือกตั้งจากผู้ประกันตนเนี่ยเข้าไปเนี่ยเพิ่งจะมีการประกาศผลนะคะในการเป็นประกาศรับรองเป็นกรรมการ
สวัสดีครับ
ในบอร์ดประกันสังคมเมื่อไม่นานนี้เองอ่ะทำไมมันมีข่าวว่าจะกลับไปแก้กฎหมายให้กรรมการมาจากการแต่งตั้งอีกแล้วล่ะคะ
อ๋อครับผม อันนี้ผมต้องเรียนทุกท่านนะครับ ว่าตัวกฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายฉบับ
ค่ะ
ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อน นะครับซึ่ง
อืม
อืม
เป็นการเสนอโดยกระทรวงแรงงาน นะครับ ซึ่งการนำเสนอส่วนนี้ก็มีจริงๆแล้วมันมีดีเทลอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่ามันมีการพยายามที่จะเลื่อนการเลือกตั้ง แล้วก็
อืม
อืม
พยายามที่จะ เสนอตัวกฎหมายอะไรต่างๆซึ่งถ้ามองคร่าวๆเนี่ยตัวใบปะหน้าของ
อืม
ตัวกฎหมายตัวนี้ก็จะถูกเรียกอย่างเป็นเรียกแบบไม่เป็นทางการว่าเป็นประกันสังคม3ขอก็คือการเปิดโอกาสให้คนสามารถเอาเงินกู้หรือว่า
อืม อืม อืม
เงินชราภาพของตัวเองออกมา แต่ว่าไส้ในเนี่ย
อืม
มันดันมีเขียนว่าตัวนี้ว่าที่มาของบอร์ดให้เป็นไปตามความเห็นชอบของรัฐมนตรี อันนี้คือเสนอตั้งแต่
อืม
ในสมัยรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น นะครับมีการเสนอซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับที่ถูกสื่อสารออกมาช่วงแรกว่ากฎหมายตัวนี้ก็น่าจะแบบถูกโละไป
ค่ะ
เพราะว่ามีกระบวนการของการยุบสภาไปแล้วนะครับ แต่
ค่ะ
อืม
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือกฎหมายตัวนี้ถูก กระทรวงแรงงานเนี่ยนำยื่นกลับเข้าไป
อืม
เข้าสู่มติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาถกเถียงว่าเอ๊ะเหมือนกับตัวแทนประกันสังคมที่มาให้สัมภาษณ์ว่าก็เป็นเรื่องจริงนะที่มีการนำกฎหมายฉบับนี้เข้าไปบรรจุอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็
อืม
เป็นการนำเข้าไปบรรจุก่อนที่จะมีการรับรองผลไม่กี่วันด้วยซ้ำ อันนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นข้อถกเถียงว่าเอ๊ะทำไมทำแบบ
อืม
ค่ะ
นี้นี่คือข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองก็คือ
อืม
ก็อาจจะ มีคำอธิบายมาว่าก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยถือว่า
ครับ
ค่ะ
ไม่มีประสิทธิภาพไม่คุ้มค่าอะไรต่างๆก็เลยต้องเพิ่มออปชันอะไรต่างๆขึ้นมาภายใต้เงื่อนไขตัวนี้แต่ว่าผมไม่อยากชวนให้มองว่
อืม อืม
อืม
าการที่คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการการทำงานของภาคส่วนไหน
อืม
นะครับมันไม่ใช่
ครับ
อืม
มีปัญหาในหลักการการเลือกตั้งในตัวมันเองนะครับนี่คือสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เกิดขึ้นครับผม
ค่ะ
อืม
อาจารย์ษัษฐรัมย์คะ ก่อนหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะคะ ทางรองเลขาของสปสเองเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าคือโอเคแหละเขาก็ยอมรับว่ามันเป็นกฎหมายเดิมนะคะที่เสนอแล้วมันก็เกิดการยุบสภามาก่อนแต่ว่าวิธีการเนี่ยก็ยังให้มีการเลือกตั้งอยู่เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือให้มีการสรรหาเพราะเกรงว่าจะมีเหตุสุดวิสัยอย่างเช่นภัยพิบัติโรคระบาดแล้วจะจัดการเลือกตั้งไม่ได้เดี๋ยวการบริหารกองทุนมันจะได้รับผลกระทบอะค่ะในฐานะที่อาจารย์มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ทางทีมด้วยเนี่ยมองคำอธิบายตรงนี้ของทางประกันสังคมว่ายังไงคะมันมีเหตุผลที่ควรจะแบบป้องกันความเสี่ยงในแบบนี้เอาไว้ด้วยหรือว่ามันมีอะไรที่น่าตั้งข้อสังเกตบ้างอะคะ
จริงๆนะครับคือผมคิดว่าถ้าเราไปอ่านตามตัวอักษรเลยมันไม่ได้มีความหมายแบบนั้นนะครับ คือถ้า
ครับ
อืม
จะให้มีความหมายเหมือนกับทางที่ทางประกันสังคมออกมาชี้แจงเนี่ยก็ต้องเขียนว่า
ค่ะ
ให้มีการให้บอร์ดมาจากการเลือกตั้งโดย
อืม
อืม
ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยให้ทำแบบนี้
อืม
อันนี้คือต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้ที่เขียนไว้ในตามตัวอักษรเนี่ยมันหมายความว่าให้รัฐมนตรีเป็นคนกำหนดจะกำหนดยังไงก็ได้
ค่ะ
อืม
ไม่ได้มีคำว่ามาจากการเลือกตั้งเลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งหนึ่งที่เดี๋ยววันที่4มีนาเนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่
อืม อืม อืม
บอร์ดชุดใหม่เนี่ยก็จะได้พบทางรัฐมนตรีและวันที่5มีนา
อืม
ก็จะเป็นการประชุมนัดแรกนะครับผมคิดว่า
อืม
เรื่องพวกนี้ไม่เป็นไรไอ้สิ่งที่ได้ทำไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องคุยกันก็คือมาคุยกันนะครับมาศึกษาเรื่องกระบวนการการวางเงื่อนไขการเลือกตั้งเสียใหม่นะครับรวมถึงตัวพรบประกันสังคมนะครับว่าตัวก็จำเป็นที่จะต้องมีการ
อืม ครับ อืม
ปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันเราก็ไม่ได้คิดว่าตัวฉบับปี
อืม
33 เนี่ยมันจะสามารถสมบูรณ์ได้
อืม
100% ก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่แต่ว่าต้องให้อยู่ในเงื่อนไขของการที่
อืม อืม
เป็นบอร์ดชุดใหม่ที่เข้ามานะครับที่เรา
อืม
ก็จะมีการยื่นร่างประกบภายใต้เงื่อนไขต่างๆด้วยเช่นกัน
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ผมถามในแง่ของสถานะและบทบาทของบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งณปัจจุบันนี้ถือว่าทุกอย่างมีกระบวนการถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายและสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมครับหลังจากนี้
อืม
ใช่ครับณตอนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่มีคำสั่งแต่งตั้งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเรามี
อืม
สั่ง สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายนะครับแต่ว่าผมต้องเรียนท่านผู้ดำเนินรายการครับว่าที่ผ่านมาในอดีต 30 กว่าปีเนี่ยการทำงานของบอร์ดประกันสังคมเนี่ย ก็จะ
อืม
ถูกคาดหมายการทำงานเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือมาประชุมกันเดือนละครั้งแล้วก็ให้ความเห็นอะไรต่างๆไปอันนี้ผมให้ข้อมูลนะครับว่า
ครับ
บอร์ดประกัน
ค่ะ
อืม
สังคมนี้ไม่เหมือน super board ของที่อื่นนะบอร์ดประกันสังคมมีค่า
อืม
อืม
ตอบแทนเดือนละ 8,000 บาท เดือนละ 8,000 บาท
อ่า
นะครับจะไม่เหมือน
ค่ะ
super board ของที่อื่นที่ค่าตอบแทนสูงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการทำงานของบอร์ดประกันสังคมที่ผ่านมาก็จะเหมือนกับ
อ่า อืม
โอเคทุกคนก็เหมือนมาทำงานพาร์ทไทม์ก็มาประชุมกันเดือนละครั้งแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้ที่บอร์ดมาจากการเลือกตั้งคนสนใจมากขึ้นการทำงาน
อืม ครับ
ค่ะ
ของบอร์ดเนี่ยมันก็จะต้องมีการ active มากขึ้นและทำให้สิ่งที่เกิดในประกันสังคมเนี่ยเข้ามาสู่ในพื้นที่สาธารณะให้แสงสว่างจับตามากขึ้น
อืม อืม อืมแต่งั้นถามอาจารย์ต่อนิดหนึ่งคุณรันคือผมเองก็เคยไปเป็นที่ปรึกษานะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลายปีมาแล้ว
ครับครับ
ที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยและผมเคยนั่งร่วมประชุมอยู่ด้วยปัญหาหนึ่งนะอันนี้ถามแนวคิดกับอาจารย์เลยปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ถูกสังคมข้างนอกตั้งคำถามและผมไปนั่งอยู่และผมก็ได้เห็นปัญหาจริงก็คือเรื่องการใช้เงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยไปลงทุน
อืม
ถ้าเราไปดูในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยไปถือหุ้นอยู่หลายที่นะบริษัทใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ทีนี้มันก็เป็นปัญหาผมเคยถามที่ประชุมนะ10 กว่าปีกับ20 ปีที่แล้วว่าแล้วเกณฑ์ในการเอาเงินไปลงทุนทำไงเกณฑ์ในการบริหารทำไงและทำไมถ้าแล้วเราจะตรวจสอบได้ไงว่าเอาลงบริษัทไหนซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนมาเกี่ยวข้องเพราะมีผลนะเอาเงิน1,000
ค่ะ อืม อืม
2,000 ล้านไปลงบริษัทเนี่ยมันมีผลนะอาจารย์ดูตรงนี้ยังไงนี่ผมเจอเรื่องนี้มาสักเกือบ20 ปีนะอาจารย์ที่ผ่านมาครับ
ครับอันนี้ผมเรียนตามตรงเลยนะครับว่าปัจจุบันเองก็ยังมีคำถามข้อสงสัยในลักษณะนี้อยู่ การลงทุนของทางประกันสังคมเนี่ยซึ่งลำพังเพียงแค่ในตลาดหุ้นเนี่ยตัวพอร์ตก็ใหญ่หลัก
อืม
200,000 ล้าน นะครับตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นมูลค่าสูงมาก
อืม
แล้วก็เราจะเห็นว่าเคยมีข่าวอะไรต่างๆมากมายโดยการ
อืม
พิจารณาการลงทุนเนี่ยก็จะมีบอร์ดอีกชุดหนึ่งซึ่งก็จะ ทำงานภายใต้บอร์ดชุดใหญ่ก็คือเป็นบอร์ดคณะกรรมการการลงทุนนะครับทีนี้
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นนโยบายของทีมเรานะครับซึ่ง ก็คือการพยายามเปิดเผยนะครับเพราะข้อมูลหลายอย่างเนี่ย
อืม
มันก็เปิดเผยอยู่แล้วเพียงแค่มันกระจัดกระจาย
ค่ะ อืม
เปิดเผยให้หมดนะครับตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ
ครับ
เปิดเผยณปัจจุบันการลงทุนว่าเราไปลงไอ้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ต้องเปิดเผยนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือโอเคบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเคลื่อนไหวในตลาดทุนเปิดเผยว่าเราจะไปลงอันนี้เราอาจจะทำไม่ได้
ค่ะ
อืม
100% แต่เขาต้องเปิดเผยแนวทางการลงทุนว่าเป็นอย่างไรเหมือนกับกองทุนบำนาญของประเทศพัฒนาแล้วกองทุนบำนาญนอร์เวย์ เขาเขียนไว้เลยว่าเขาจะต้องลงทุนในกลุ่มทุนที่มีมาตรฐานแบบนี้นะกลุ่มทุนที่
อืม
ค่ะ
ไม่ละเมิดสิทธิแรงงาน
อืม
อืม
กลุ่มทุนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกลุ่มทุนที่ไม่พัวพันกับประเทศที่กำลังทำสงครามอยู่ต้องมีหลักการแบบนี้แบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำและ เราก็ได้มีการหารืออย่างไม่เป็นทางการกับทางกระทรวงด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ค่ะอืม
ทางผู้บริหารกระทรวงเขาก็รู้สึกว่า เขาก็อยากให้มีการเปิดเผยอะไรแบบนี้เหมือนกันเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าไม่เปิดเผยพอมันเกิดปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมาสุดท้าย ก็เป็นตัวแทนว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยก็จะถูกสังคมสับทั้งที่ ทางนั้นเองก็อาจจะไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้การเปิดเผยจะสร้างความปลอดภัยให้แก่ทุกฝ่ายอันนี้คือเป็นสิ่งในแนวนโยบายที่เราจะพยายามทำแน่นอนครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ครับ
มีคำถามที่หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกมายาวนานนะคะอาจารย์ษัษฐรัมย์คะว่าจะฝากความหวังกับบอร์ดฝั่งผู้ประกันตนที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ต้องถือว่าเป็นชัยชนะเกือบยกทีมของอาจารย์เนี่ยได้แค่ไหนคือเรื่องสิทธิประโยชน์อย่างเช่นการรักษาพยาบาลหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเวลาไปเป็นผู้ประกันตนบัตรประกันสังคมเนี่ยดูปฏิบัติเหมือนตอนนี้อาจจะแบบด้อยนะคะด้อยกว่าคนที่ใช้หลักประกันสุขภาพ30
อืม
บาทซะอีก
ครับ
ในเรื่องนี้อาจารย์ษัษฐรัมย์มีแนวคิดว่าจะสร้างความหวังให้ได้ยังไงบ้างหรือการเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้างหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ครับจริงๆแล้วโดยนโยบายของทีมเราเนี่ยก็คือการทำให้ประกันสังคมสิทธิการรักษาพยาบาลตัวนี้
อืม
ไม่น้อยกว่าบัตรทองนะครับไม่น้อยกว่าบัตรทองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการบริหารจัดการอะไรต่างๆของประกันสังคมภายในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพเนี่ยโอเคมันฟังดูคล้ายกับบัตรทองแต่ว่าวิธีการจ่ายมันต่างกันเพราะว่า
อืม
อืม
ประกันสังคมเนี่ยก็คือให้เงินไปแก่โรงพยาบาลเอกชนแต่ว่าบัตรทองเนี่ยมันเป็นพูที่ใหญ่มากกับทาง ผ่านทางสปสช.นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีบริหารจัดการบางครั้งโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย รับไปแล้วก็ไม่ได้มีศักยภาพในการรักษาเช่นการรักษามะเร็งที่มันมีความสลับซับซ้อนเนาะนะครับโรงพยาบาลเอกชนหลายที่เนี่ย service ดีอะไรต่างๆก็จริงแต่ว่าหมอมะเร็งก็เป็นหมอพาร์ทไทม์เครื่องมะเร็งอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีความคุ้มค่าในการที่จะสั่งซื้อมาตรงนี้ก็เป็นปัญหาคือเราก็ต้องเข้ามามอนิเตอร์ตัวนี้อย่างใกล้ชิดและที่สำคัญคือเราก็จะ
อืม
พยายามมุ่งไปทำ MOU กับสปสช.ว่าตัวไหนเนี่ยเนาะตัวไหนที่เราสามารถที่จะ merge สิทธิประโยชน์ของประกันสังคมกับสปสช.ได้เช่นกรณี
ครับ
คนที่รักษามะเร็งนะครับ ตอนนี้สปสช.ดีกว่า Cancer Anywhere นะครับเราสามารถ
อืม
merge ได้ไหมเช่นถ้าคุณป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ย
อืม
คุณสามารถเลือกเลยได้ไหมว่าคุณอยากใช้สิทธิ์บัตรทองโดยที่ความเป็นผู้ประกันตนของคุณเนี่ยไม่ได้หลุดหายไปอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราจะพยายามผลักดันเพราะ
อืมค่ะ
อืมอืม
ปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
ค่ะ
ถ้าคุณอยากใช้สิทธิ์บัตรทองคุณต้องไปลาออกจากประกันสังคมซึ่งผูกกับการทำงานของคุณซึ่งมันก็ลาออกไม่ได้โดยง่ายและคุณต้องรอไปอีก 6 เดือนนะครับและมีหลายโรคที่มันไม่สามารถจะอยู่กับแกปแบบนี้ได้และ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเป็นเพียงแค่เทคนิคการบริหารผ่านระบบกฎหมายราชการผมคิดว่าผู้ประกันตนไม่ควรจะเป็นคนแบกรับเรื่องเงื่อนไขพวกนี้ด้วยตัวเอง
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็เป็นความหวังนะคะที่ฝากเอาไว้กับบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของผู้มี
อืม ครับ
การสมทบทุนนะคะมาอย่างต่อเนื่องแต่ขออนุญาตถามกลับไปที่โหมดการเมืองหน่อยอาจารย์ษัษฐรัมย์มองยังไงเขาบอกว่า ไอ้การที่มีความพยายามที่จะนำเสนอกฎหมายนี้เนี่ยแม้กระทั่งจะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วแต่ก็ยังจะเสนอแนวทางกฎหมายที่ให้มีช่องทางในการแต่งตั้งได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่สบายใจกับการรุกคืบของฝั่งสีส้มเอาต้องพูดตรงๆเพราะว่าทีมของอาจารย์ษัษฐรัมย์ก็มาจากความเป็นคณะก้าวหน้าเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
อืม อืม ก้าวไกลเหรอ ก้าวได้ก้าวไกล
ครับผมคิดว่าอันนี้ผมในโลกออนไลน์หรือว่าสื่อก็มีการวิเคราะห์ไปในทางนี้นะครับ
อืมอืม
อืมอืม
แต่ผมก็ ยังมองในแง่ดี ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ประกันสังคมมันก็โอเคถึงแม้ว่าจะเป็นกองทุนที่ใหญ่แต่ว่ามันก็แตกต่างจากการบริหารประเทศ
อืม
อยู่เยอะเหมือนกันนะครับบริหารประเทศเนี่ยพอคุณเข้ามามันต้องเกี่ยวพันกับกระทรวงทบวงกรมข้าราชการจำนวน
ครับ อืม
หลายแสนหลายล้านคนเพื่อที่จะผลักดันนโยบายแต่ว่า มาประกันสังคมเนี่ยไม่ว่าใครเข้ามา เรื่อง
ครับ
ใหญ่ก็คือไม่พ้นเรื่องสิทธิประโยชน์กับเรื่องการลงทุน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผม
อืมอืม
เข้าใจว่าจริงๆแล้วแม้แต่จะเป็น ข้าราชการที่ทำงานอยู่เจ้าหน้าที่หมายถึงว่าตัวแทนจากภาครัฐตัวแทน
อืม
ค่ะ
นายจ้างตัวแทนผู้ประกันตนแม้กระทั่งทีมผู้สมัครทั้งหมด
ครับ
ผมคิดว่ามีส่วนที่ซ้อนทับกันในเรื่องของนโยบายเนี่ยสักประมาณ 70% ได้เลยนะ ก็คืออยากให้ผู้ประกันตนได้ของที่ดีที่สุด
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่แตกต่างจากการแข่งขันทางการเมืองในระดับชาตินะครับ
อืมอืม อืม
แต่แน่นอนผมคิดว่ามีปัญหานะครับผมคิดว่า พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศ
อืม
ตอนนี้แล้วก็ใหญ่มานานแล้วที่ไม่ใช่ก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐก็คือพรรค
อ่า
ราชการ นะครับเป็นพรรคราชการซึ่งผมคิดว่า
อืม
เราเองก็จำเป็นต้องปรับจูนแล้วก็ลดบทบาทของพรรคราชการ
อืม
ค่ะ
ในทุกมิติเหมือนกันนะครับเพื่อให้เจตจำนงของประชาชนเนี่ยสามารถที่จะผลักดันอะไรต่างๆได้
ครับ อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าอ่าก็ถือว่าน่าสนใจนะ
ค่ะพี่วิเชษฐ์มีอะไรจะอีกสักหนึ่งคำถามไหมคะ
นิดเดียวนิดเดียวอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ
2.36 ล้านตัวเลขโดยประมาณของกองทุนเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย นะเรายังไม่รู้หรอกว่าต่อไปจะแก้กฎหมายและแต่งตั้งหรือไม่เนี่ยอาจารย์คิดว่า 2.36 ล้านที่หลายคนบอกว่าเดี๋ยวเงินมันจะหายไปเยอะรวดเร็วเพราะว่าคนชราภาพมากขึ้นเนี่ยเงินมันจะไหลเนี่ยสถานการณ์ตรงนี้นี่มันจะมีผลยังไงวะสั้นๆนะอาจารย์ว่าจะมีผลต่อโดยรวมยังไงบ้างสำหรับเรื่องของเงินที่มันจะหายไปหลังจากเนี้ย
ครับผมคิดว่ามันก็เป็นการทำนายซีนาริโอเหมือนกับเรื่อง สังคมผู้สูงวัยนะครับประมาณก็คือเป็นฉากเดียวกันว่าพอเรานิยามว่าคือคนแก่เยอะขึ้นและคนเกิดน้อยลงก็จะทำให้สังคมเรา
อืม ครับ อืม ครับ
ขาดความสมดุลอะไรต่างๆไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เวลาเราอธิบายผลกระทบต่อประกันสังคม ก็เหมือนกับการอธิบายภาพรวมใหญ่เช่นเดียวกันก็คือในอีกด้านหนึ่งถึงแม้ว่า
อืม
คนจะเกิดน้อยลงแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนเนี่ยมี
อืม
productivity มากขึ้นก็คือคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆได้มากขึ้นนะครับ
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ก็จะถ้าเราสามารถออกแบบดีๆก็ผมต้องบอกว่าเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยประกันสังคมมีระบบ
อืม
Big Data
อืม
Governance ในช่วงโควิดเนี่ยที่ดีมากเลยตอนที่คนมาขอรับเงิน
อืม
อืม
เยียวยาเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาข้อมูลชุดนี้ที่
ค่ะ อืม
อืม
เคยใช้เมื่อ 3-4 ได้รับเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ยเอามา merge กับตัวสิทธิประโยชน์ในวัยทำงานที่เรา
อืมอืม
วางแผนจะเพิ่มให้การคลอดการเลี้ยงดูบุตรและเราสามารถดูว่า
อืม
return ตัวนี้ทำให้ รายได้และก็ชีวิตของคนเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหนแล้วก็ออกแบบสิทธิประโยชน์ส่วนเพิ่มเพื่อกระตุ้นให้คนในวัยทำงานมีชีวิตที่ดีพอที่จะสามารถพยุงเศรษฐกิจต่อไปได้ตัวนี้แหละก็จะทำให้กองทุนขยายรวมถึงแนวทางประกัน
อืมอืม อืม อืมอืม อืม ครับ
อืม
สังคมทั่วหน้าที่เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนด้วย
ครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกัน
ครับ
ครับผม
ค่ะก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะคะก็กราบขอบคุณนะคะคิดว่าโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับสิ่งที่ผลักดันต่างๆว่าได้ทำไปได้มากน้อยขนาดไหนด้วยนะคะวันนี้กราบขอบคุณรองศาสตราจารย์ษัษฐรัมย์ธรรมบุษดีมากค่ะ
อืม ครับ